ไปดูกรณีของ มารูเบนี่
อือฮึ
และ KAMART
อือฮึ
อ่ะถือว่าเป็นประเด็นใหญ่ในช่วงเช้าวันนี้คุณสุภชัยรบกวนเจียระไนให้สักนิดหนึ่ง
ครับ ครับก็มีเรื่องของ KAMART นะครับมีการประกาศนะครับในแง่ของการเพิ่มทุนนะครับแบบเฉพาะเจาะจงนะครับหรือว่าเพิ่มทุนแบบ พี พี นะครับจำนวนการเพิ่มทุนในครั้งนี้คือ สองร้อยยี่สิบ ล้านหุ้นนะครับก็ พี พี ในครั้งนี้ก็แบ่งเป็น สอง ส่วนนะครับก้อนแรกนะฮะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านหุ้นเนี่ย ขายให้กับเวลสยามคอมพานีลิมิเต็ดนะครับเวลสยามคอมพานีลิมิเต็ดเนี่ยเป็นลูกของมารูเบนนี่นะมารูเบนนี่เนี่ยถืออยู่
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับและอีกส่วนอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ขายให้กับกองทุนนะครับที่เป็นที่ว่า คิว พี อี นะครับอันนี้ก็ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณสัก ยี่สิบสอง ล้านหุ้นนะครับ ราคาเพิ่มทุนในครั้งนี้ครับ เจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับอันนี้ก็เนี่ยครับก็ถือว่าเป็นการเพิ่มทุน
อืม
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นทั้งหมดของตัวของ KAMART นั่นเองนะครับ
ในแง่ของราคาหุ้นเพิ่มทุนนะครับก็ดูแล้วมี
ครับ
discount จากราคากระดานค่อนข้างจะเยอะทีเดียว นะฮะอย่างไรก็ตามการเข้ามาของมารูเบนนี่
อ่าครับ ครับ
ซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่จากญี่ปุ่นนะฮะ น่าจะช่วยเสริมส่งทำให้
ครับ
ในแง่ของ KAMART เองเนี่ยมีปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่ง
อืม
มากยิ่งขึ้นกอบกับมีโอกาสทางธุรกิจ
ครับ
ที่เพิ่มมากขึ้นกว่าในอดีตนะฮะ
อือฮึ
ลักษณะการประกอบธุรกิจของมารูเบนี่
ครับ
แล้วก็จริงๆ พี พี ก้อนที่สองที่คุณสุภชัยพูดถึงกองทุน คิว พี อี
ครับ
Fund One Limited นี่นะฮะ
อือฮึ
เขาก็มีการระบุนะถึงเจ้าของกองทุน
ครับ อืม
นั่นก็คือ Quadriga Private Equity นะฮะ
อืม
ซึ่งลักษณะการประกอบธุรกิจของมารูเบนี่กับ Quadriga นั้นเนี่ย
ครับ
อย่างมารูเบนี่นะครับก็มีการนำเข้าส่งออกและขายสินค้าในทั้งในแล้วก็ต่างประเทศการผลิตและจำหน่ายสินค้าทั่วไปการให้บริการและดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซม เรื่องต่างๆนะครับการขนส่งทางทะเลการขนส่งทางบก
อืม
การขนส่งทางอากาศการเป็นตัวแทนผู้ส่งออกหรือนำเข้าสินค้าการขนส่งทางเรือ และการให้ บริการด้านพิธีการศุลกากร
อืม
รวมถึงมีธุรกิจคลังสินค้าด้วย
ครับ
คือทั้งหมดแล้วเนี่ยลักษณะการประกอบกิจการของมารูเบนี่ นะฮะมันน่าจะเป็นตัวชูโรงให้กับ KAMART ได้เป็นอย่างดี
อืม อืมเพราะดูแล้วดูจากฐานของที่คุณวาพูดถึงเนี่ยผู้นำเข้าส่งออกสินค้าทั้งในและต่างประเทศและก็ผู้ผลิตและจำหน่ายดูแล้วมันเหมือนกับถ้าดูจากตัวนี้เท่ากับว่า
อืม
โครงสร้างของทางมารูเบนี่เนี่ยจะเป็นตัวเสริมส่งในแง่ของรายได้และกำไรของ
อืม
KAMART ในอนาคตได้เหมือนกันโดยเฉพาะในเรื่องของการกระจายสินค้าไปสู่ต่างประเทศได้มากขึ้นหรือเปล่านะครับ นะฮะ
อืมใหญ่ไม่ใหญ่นี่ทุนจดทะเบียนเขาสองร้อยเอ่อขออภัยสองแสนหกหมื่นสามพันกว่าล้านเยนนะ
โอ้โห
ก็ตีเป็นเงินไทยก็เอาแค่ทุนจดทะเบียนนี่ก็เฉียดเฉียดแสนล้าน
ครับ โอ้โห บิ๊กเบิ้มเลยนะ
เออ
เออนะครับ
ที่บอกว่าเสริมส่งต่อ KAMART เนี่ยมันจะเสริมส่งทั้งในแง่ของ
ครับ
การทำให้ KAMART สามารถบริหารจัดการต้นทุน
อือหือ
เออได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการเพิ่มโอกาสทางธุรกิจเพิ่มช่องทาง
อืม ครับ อือหือ
ในการจัดจำหน่าย
อืม
เอ่อตลอดจนอาจจะทำให้ KAMART เองเนี่ย
ครับ ครับ
สามารถที่จะออกผลิตภัณฑ์ได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นด้วย ในอนาคตหลังจากนี้ท่านผมว่าแลกไปด้วยหุ้น
อืม อ่า
พี พี
ครับ
ราคาต่ำกว่ากระดานนะฮะแต่สิ่งที่ได้ได้คืนมานั้น
อือหือ
ในแง่ของปัจจัยพื้นฐานตั้งแต่ระยะกลางขึ้นไปเนี่ย
อือหือ
นะครับผมว่าเป็นภาพที่น่าสนใจนะ
อืมนะครับแล้วก็ดูโปรไฟล์เสริมตัวของมารูเบนนี่อีกอันหนึ่งก็คือผู้ถือหุ้นเนี่ยผมเห็น มิซูโฮแบงก์อย่างเงี้ยถือหุ้นอยู่ด้วยเออก็ถือว่าแข็งแกร่งนะครับแล้วก็จะมี
อืม
Master Trust Bank of Japan อีกนะที่ถือหุ้นใหญ่ในของตัวมารูเบนนี่ด้วยเหมือนกันนะครับ
ดูเหมือนราคาหุ้น KAMART เองจะตอบรับกับเรื่องของ พี พี ต่ำกระดาน
อือหือ
ไปอยู่ระยะหนึ่งแต่ขณะนี้เนี่ยราคาดีดกลับมาเสมอตัว
ครับ อ่า
อยู่ที่ สิบสอง บาทแล้วนะ
อ่าครับ
ดังนั้นตรงนี้มันพิสูจน์ได้อย่างหนึ่งคือตัวเลข
อือหือ ครับ
ในตลาดมันไม่เคยหลอกใคร
อืมอืมอืม
นะตรงนี้มันบ่งบอกแล้วว่า นักลงทุนแอบสอบแล้วว่ามารูเบนนี่คือใคร และจะทำอะไรให้มันดีขึ้นกับ KAMART ได้บ้าง
อืม อ่า อ่าเพราะดูนะถ้าดูจากราคาเพิ่มทุนกับราคาที่ในกระดาษนะถ้าโดยปกติทั่วไปเนี่ยราคามันจะต้องวิ่งเข้าหาราคาเพิ่มทุนถูกไหมฮะ
อืม ครับ
แต่อันเนี้ยราคานิ่งเลยนะย่อไปนิดหนึ่งแล้วกลับมาเหมือนกันนะครับนะฮะ
อ่าโอเค <laughs> จริงๆมันมีประเด็นอื่นๆที่อยากจะพูดถึงนะ
ครับ
แม่เอาสักหน่อยก็แล้วกัน <laughs> ไหนๆก็ไหนๆ
ครับ
ก็ คือราคาเพิ่มทุนเนี่ย แน่นอนแหละครับมันก็ต้องมีการใช้ค่าเฉลี่ยย้อนหลังก็ตาม
อือฮึ
พิธีการปกติเลย
ครับ
ซึ่งถ้าไปดูเนี่ยเอาจริงๆราคา KAMART มันเพิ่งจะพุ่งพรวดขึ้นมา
อือฮึ
แค่ในช่วงไม่กี่วันทำการที่ผ่านมาเท่านั้นเอง
อ่าเออเออเออ
นั้นนั่นเองก็แปลว่าราคาหุ้นเพิ่มทุนเนี่ยมันคำนวณจากราคาเฉลี่ยก่อนหน้านี้
อืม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 
แค่ที่ระดับประมาณ
ครับ
เจ็ดบาท
อ่า
ห้าสิบถึงแปดบาทห้าสิบ
อ่าอ่า
เก้า บาทในบางช่วงเวลา
ครับ
นะฮะก็คำนวณจากกรอบตรงนั้น
อืมฮะ
นะแต่นี่ไอ้ราคาที่กระโดดขึ้นมาเนี่ยมันก็น่าสนใจเพราะดีลมารูเบนี่เพิ่งจะประกาศเช้านี้ใช่ไหม
อือฮึ อือฮึ อ่าใช่เช้านี้เองเช้านี้เองนะ <laughs> เออเช้านี้เองนะฮะ
นะแต่ราคาหุ้นเนี่ยอยู่ๆมันก็กระโดดขึ้นมาช่วง สาม สี่ ห้า วันทำการ
อืม
ที่ผ่านมา
เออ
อ่าก็น่าสนใจว่า
ครับ ฮะ
อะไรดลใจให้มันเกิดแรงซื้อ แล้วก็ไล่หุ้นกันขึ้นมา
<laughs> เออนะครับ